มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์วัฒนธรรมและวิถีของชาวจังหวัดเพชรบุรีให้เป็นที่ประจักษ์สู่สากล เพื่อส่งเสริมในเรื่องของการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชน ชาวจังหวัดเพชรบุรีสู่การส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมในเชิงสร้างสรรค์ และที่สำคัญค่ะเพื่อเป็นการบูรณาการความร่วมมือของภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในพื้น
การจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมพื้นบ้านอาหารผสานศิลป์ภายใต้โครงการมหกรรมวัฒนธรรมเมืองเพชรจังหวัดเพชรบุรีประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2506 เป็นการนำต้นทุนทางวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเพชรบุรีมาเพิ่มมูลค่าและสร้างคุณค่าทางสังคมพร้อมทั้งพัฒนาต่อยอดสืบสานให้เป็นมรดกสืบสานวัฒนธรรมอันจะนำไปสู่ความเข้มแข็งของครอบครัวชุมชนและสังคมด้วยการจัดพื้นที่ในเชิงสร้างสรรค์ด้านศิลปวัฒนธรรมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นและความเข้มแข็งภายในชุมชนและก่อให้เกิดความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการพัฒนาตนเองสังคมชุมชนให้มีคุณค่าสร้างรายได้เกิดความสุขความสามัคคีด้วยมิติวัฒน
ฝั่งน้ำโขง มาแม่จันทอง